ดีครับ มาพบกับช่องพ่อพลายทองคูณนะครับ ครับสำหรับวันนี้นะครับช่วงเช้านะครับ ก็ต้องขอบพระคุณนะครับท่านผู้ใหญ่ใจดีนะครับ แล้วก็ขอบพระคุณนะครับทางช่อง น้องเพชรพี่พลอยนะครับที่ได้ กระจายข่าวนะครับ ได้บอก แจ้งมานะครับให้ไปรับ อาหารช้างนะครับ ซึ่งเป็นกล้วยนะครับ กล้วยแล้วก็อ้อยนะครับ รวมถึงเป็น ได้กับได้มาม่านะครับ เป็นอาหารของควานด้วยนะครับ ก็ขอบพระคุณนะครับ ขอบพระคุณช่อง น้องเพชรพี่พลอยด้วยนะครับ ที่ได้ ประชาสัมพันธ์นะครับ แจ้ง มาให้มารับนะครับต้นอ้อยนะครับ แล้วก็กล้วยรวมถึงอาหารนะครับของควานแล้วก็ช้างนะครับ แล้วก็ขอบพระคุณนะครับ ท่านผู้ใหญ่ใจดีนะครับ ที่เมตตานะครับ ให้กับ พ่อใหญ่ทองคูณนะครับ และก็รวมถึงช้างหลาย ๆ เชือกด้วยนะครับ ให้ไปรับนะครับ ของแจกนะครับอาหารช้างนะครับ ที่วัดนะครับ ที่วัดแจ้งสว่างนะครับ หรือว่าวัดบ้านตากลางนั่นเองนะครับ วันของวันนี้นะครับช่วงเช้านะครับ ก็ขอบพระคุณนะครับ ขอบพระคุณ เป็นอย่างมากนะครับ ก็ขอให้ผลบุญกุศลตรงนี้นะครับ จงย้อนสะท้อนกลับนะครับ ไปหานะครับ ท่านผู้ใหญ่ใจดีนะครับ ที่มี จิตใจเมตตานะครับ ก็ขอให้ท่านนะครับ จง มีแต่ความสุขความเจริญนะครับ และก็ขอให้ท่านนะครับมีสุขภาพอนามัยที่แข็งแรงนะครับ ครับก็ขอบพระคุณนะครับ ขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่ก็เป็นพ่อใหญ่ทองคูณนะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับยัง มีอาการซึ่งอาการที่ตกมันอยู่นะครับ ยังไม่หายนะครับ ผ่านไป1เดือนนะครับ เข้าเดือน ที่2แล้วนะครับ ครับสำหรับช้างที่อยู่ตรงนี้นะครับ บริเวณนี้นะครับมี3เชือกด้วยกันนะครับ มี3เชือกนะครับ ก็จะมีอยู่เฉพาะในบ้านของพ่อใหญ่เท่านั้นนะครับ ชาวบ้านนะครับ คนอื่นนะครับไม่เลี้ยงช้างนะครับ เขา ไม่มีช้างนะครับ ก็จะมีเฉพาะครอบครัวของพ่อใหญ่ทองคูณนะครับ มาดูแม่พูนนะครับ แม่พูนก็อยู่ฝั่งนี้นะครับ นี่นะครับ ยืนหากินต้นสับปะรดอยู่นะครับ นี่นะครับแม่พูนนะครับ สำหรับต้นสับปะรดตรงนี้นะครับ ก็ขอบพระคุณทางเพจอีจันนะครับ เจ้าของเพจนะครับ เจ้าของเพจอีจัน รวมถึงนะครับ หัวหน้ากลุ่มด้วยนะครับ ที่ กระจายข่าวประชาสัมพันธ์นะครับ ช่วงวันไหนนะครับสับปะรดจะมาลงมาแจกให้กับชาวช้างตกงานนะครับ ก็จะแบ่งกันเป็นกลุ่มๆนะครับสำหรับ ต้นสับปะรดของทาง เพจอีจันนะครับ ก็ขอบพระคุณทาง ผู้จัดการนะครับ ทางเจ้าของเพจด้วยนะครับ สำหรับสับปะรดตรงนี้นะครับ ก็เป็นสับปะรดที่ได้รับแจกจาก ช้างนะครับ เจ้าของเพจนะครับ นี่ก็เป็นช้างอีกเชือกนะครับที่มาอยู่ร่วมกันกับพ่อใหญ่ทองคูณนะครับ เพศเมียนะครับ ช้างพังนะครับแม่พูนทรัพย์นี่เองนะครับ นี่นะครับ สำหรับน้องโบก็จะอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะครับ ฝั่งนู้นเลยนะครับ น้องโบนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวไปดูน้องโบใกล้ๆนะครับ นี่นะครับน้องโบนะครับ เป็นสมาชิกใหม่นะครับของบ้านพ่อใหญ่ทองคูณ ครับน้องโบนะครับอายุ 14 ปีนะครับ สามารถที่จะ แสดงนะครับได้หลายๆท่าเลยนะครับสำหรับน้องโบนะครับ เป็นช้างที่แสนรู้อีกเชือกหนึ่งเลยเป็นช้างเพศเมียนะครับ ช้างเพศเมีย ครับอายุ 14 ปีนะครับ 14 ปีนี้นะครับ ถ้าเป็นคนก็ยังเด็กอยู่นะครับ ยังเด็ก ยังยุวชนอยู่นะครับ ยังเด็กอยู่ แต่ว่าสำหรับช้างนะครับ ก็ สาวแล้วนะครับ สาวแล้วนะครับ เข้าสู่วัยหนุ่มสาวแล้วนะครับอายุ 14 ปีนี้นะครับ นี่นะครับ สับปะรดนี้ก็ได้รับแจกมาจากทางเพจของเพจดีจันนะครับ เช่นเดียวกันนะครับ กับแม่พูนที่ยืนกินอยู่นะครับก็รับแจกมา เมื่อวานนะครับ ตอนนี้นะครับ ช้าง3เชือกนะครับ ก็กินนะครับหมดแล้วนะครับ ก็เหลือ ไม่ถึงนะไม่ถึง เย็นนะครับ ก็คงจะหมดนะครับ เพราะว่าสับปะรดนะครับ ช้างที่กินสับปะรดนะครับ ก็จะอ้วนท้วนสมบูรณ์นะครับ ต้นสับปะรดนะครับ ก็จะมีแป้งนะครับ มีกรดนะครับ กรดที่ช่วย ในระบบ ย่อยอาหารได้มากนะครับ โดยเฉพาะตรงหัวของสับปะรดนะจะมียางที่เป็นกรดนะครับ ก็ช้างนะสังเกตดูเลยนะครับ ช้างที่อยู่แถวพัทยานะครับเปรียบกับพัทยานะเพราะว่าเขตพัทยาจะเป็นเขตที่มีต้นสับปะรดเยอะนะครับ แล้วก็ราคาถูกนะครับ ราคาถูกกว่าที่สุรินทร์ ครับ ช้างแถวพัทยาก็จะดูอ้วนนะครับ ดูอ้วนกว่าช้างที่อยู่แถวสุรินทร์นะครับ เพราะว่าแถวสุรินทร์นะครับ ถ้าไม่มีรายได้นะครับ ก็จะ ลำบากในการสั่งซื้อต้นสับปะรดนะครับ เพราะว่าแต่ละคันต้นสับปะรดนี้นะครับ บรรทุกมานะครับ กว่าจะมาถึงที่สุรินทร์นะครับ ค่าน้ำมันค่าคนงานนะครับ ก็จะตกไปเยอะนะครับ ราคาก็เลยสูงครับ สับปะรดสำหรับสับปะรดที่ได้รับแจกมานะครับ ก็จะกินได้แค่2วันนะครับ ช้าง3เชือกไม่ได้กินเฉพาะสับปะรดนะครับ ก็จะมีอาหารอย่างอื่นสับเปลี่ยนด้วยนะครับ สับเปลี่ยนด้วย แต่ว่าก็เนื่องจาก ช้างอยู่3เชือกนะครับ ก็จะเปลืองอาหารมากขึ้นนะครับสำหรับสับปะรดที่ได้รับแจกมานะครับ ก็จะได้รับแจกนะครับ อาทิตย์ละ2เที่ยวนะครับ ต่อกลุ่มนะครับ ต่อกลุ่มนะครับ อาทิตย์ละ2เที่ยวต่อกลุ่มนะครับ กลุ่มหนึ่งนะครับ ก็มีไม่ต่ำกว่า30เชือกเลยนะครับ ไม่ต่ำกว่า30เชือกนะครับ ที่ได้เข้าร่วมกลุ่มนะครับ ได้รับแจกเป็นอาหารช้างนะครับ ก็คือต้นสับปะรดนี่เองนะครับ นี่นะครับน้องโบนะครับ มาดูน้องโบโชว์ให้ ดูนะครับ มาดูน้องโบโชว์ให้ดูนะครับ น้องโบเต้นแล้วเต้นเต้นสวยแล้วเต้นสวยเต้นเต้นแล้วเต้นเต้นเต้นสวยเต้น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 สวยบนสูงด้วยบนบนสูงบนบนสูงบน นะครับเต้นแค่นี้นะครับ น้องโบนะครับสงสัยกำลังจะ ทานนะครับสับปะรดกำลังอร่อยนะครับ ครับผมก็ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้นะครับ ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้กับช่องพ่อพลายทองคูณด้วยนะครับ สวัสดีครับน้องโบสวัสดีจ้าแล้วสวัสดีจ้าสวยๆย่อขาด้วยสวย สวยแล้วสวยสวย ครับขอบคุณนะครับ